วันนี้เราจะ DIY เรื่องของการทำน้ำมันพืชที่เหลือเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ จะมา DIY น้ำมันพืชติดกระทะแบบนี้นะคะกับกระดาษทิชชู่นะคะที่เราเช็ดปากเช็ดอะไรแล้วเราจะเอาไปทำอะไรนะคะเวลาเราไปแคมปิ้งนะคะไปทำเตาถ่านหรือว่าปิกนิกอะไรเงี้ยเราต้องปิ้งย่างใช่ไหมคะบางทีเราก็ก่อถ่านเนี่ยให้มันติดเนี่ยมันยากนะคะเป่าแล้วเป่าอีกบางคนจมูกดำหน้าดำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆเทคนิคง่ายๆเลยนะคะเนี่ยแทนที่เราจะเอาไปล้างเลยนะคะเราก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะ ซักเลยนะเหมือนเช็ดกระทะเลยนะคะ เหมือนเช็ดกระทะเลยนะคะเช็ดเลย แล้วก็ทิ้งไว้ มันจะอุ้มมันจะดูดน้ำซับน้ำอยู่ในนี้แล้วเวลาไป ก่อไฟเตาถ่านแล้วนะคะจะติดง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวก็ค่อยดูกันต่อไปนะคะอันนี้ให้ดูก่อน นะคะเหมือนเราเช็ดกระทะอะค่ะเช็ดให้เกลี้ยงเลย ก่อนที่จะไปล้าง
เจ็บด้วยนะเตาอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา
บ้าน
DIY นะคะเรื่องของการจุดเตาถ่านโดยใช้กระดาษทิชชู่เหลือใช้นะคะชุบกับน้ำมันพืชนะคะจะสามารถทำให้เตาถ่านติดง่ายๆนะคะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เอากระดาษทิชชู่ทิ้งๆนะคะชุบน้ำมันพืช ไว้ที่ก้นๆเลยนะคะ เราก็จุดนะคะ ติดง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาถ่านประกบ เบาๆนะคะเบาๆง่ายๆแค่นี้นะคะบางคนจะไม่รู้บางคนติดเตาถ่านเป่าจนหน้าดำ ก็ไม่ติดนะคะ เคล็ดลับมันอยู่แค่นี้เองค่ะ เรามาดูตอนมันติดนะคะ เห็นไหมคะว่า แค่กระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันพืชเนี่ยเราไม่ต้องเป่าไม่ต้องอะไรเลยนะคะติดปุ๊บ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 เลยเห็นไหมคะติดง่ายมากเลยนะคะลองทำดูนะคะง่ายๆนะคะกับ DIY กระดาษทิชชู่เหลือใช้ชุบน้ำมันพืชนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ